สำบายดีพี่น้อง มาอีกแล้วครับ อันนี้จะเดินทางด้วยรถเมล์จากวงเวียนใหญ่นะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ มีรถเมล์ก็มีสายต่างๆนะครับ 3 4 5 7 9อ่านไม่ทันก็อ่านตามนั้นนะครับ E82 นะครับ วันนี้รอสาย 82 ที่จริง 82 มันเริ่มต้นจาก ย่านราชบูรณะนะครับนี่มาแล้วครับ 82 คันนี้เป็นรถเสริมนะครับ ไปแค่ พหุรัตน์นะครับ จะไปลงที่ปากคลองตลาดครับ เป็นการขี่รถเที่ยวเด้อพี่น้อง ผู้ไทยผสมอีสาน ภาพอาจจะกระตุกกระตีเนี่ยเด้อครับช่วงบางช่วง ก็จะผ่านสี่แยกบ้านแขกนะครับ ที่แรกผมนึกว่า บ้านพวกบ้านแขกผมที่แรกผมนึกว่าเป็นแถวนอกเมืองนะครับที่ไหนได้อยู่ใกล้ๆวงเวียนใหญ่นะนี่ครับ ขึ้น ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ผ่านนกนะครับ เลี้ยวซ้ายตัวนี้ก็ผ่านนกนะครับ ตรงนี้เป็นแยกบ้านแขกนะครับสี่แยกบ้านแขก ครับมุมกล้องผมถ่ายไปไม่ทัน สี่แยกบ้านแขกถนนเส้นนี้ก็ดังเหมือนกันนะครับถนนเส้นนี้ไป ตรงไปก็ไปสะพานพุทธแล้วก็สะพานพระปกเกล้านะครับ ตอนที่ขึ้นจากวงเวียนใหญ่ผมมันฝั่งตรงข้ามมาจากดาวคะนองนะครับ ถ้าท่านที่จะขึ้น ฝั่งนี้นะที่จริงมันก็มาตั้งแต่บางปะแก้วนั่นแหละรถสาย82ครับ วิดีโอนี้ เพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับมิ ได้มีเจตนาว่าหน่วยงานใดนะครับ ผมจะขึ้นไว้นะครับ ขี่รถเที่ยวครับขี่รถเมล์เที่ยวครับ บางครั้งก็เดินนะครับผมคลิปผมส่วนมากจะเดินกับขี่รถเมล์ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟมั่ง ตอนนี้ก็ผ่านโรงเรียน เกี่ยวกับสตรีอะไรนี่สักอย่างนะครับ จำไม่ได้แล้วผมลืมก่อนมา ตอนนี้ขึ้นสะพานพระปกเกล้านะครับ ดูวิวข้างทางแบบ ถ้ามองข้ามไปก็เป็นสะพานพุทธนะครับที่ บังต้นไม้หน่อยนะครับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพุทธครับ สะพานพุทธ สะพานเมื่อก่อน สามารถยกได้นะครับเดี๋ยวนี้ ลงมาถึงตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับถ้ารอเลี้ยวซ้ายถ้าไปลอดใต้สะพานพุทธเข้าปากคลองตลาดครับ โค้งโค้งโค้งครับโค้งโค้ง สำหรับป้ายไม่ได้จอดนะครับมันมีป้ายตรงนี้หรือตรงไหนก็ไม่รู้ ความสูงของรถห้ามเกิน3 เมตร 80นะครับ80ลอดใต้สะพานนะครับ ห้ามสูงกว่า4 เมตร นี่ครับ ตอนนี้มัน3 เมตร8 3.8 เมตรก็3 เมตร 80ครับ รถเมล์สาย8ก็หยุดตรงนี้นะครับนี่ครับที่จอดเรียงนะอู่ตรงนี้ก็เป็นอู่เรือ อู่ท่าน้ำไม่ใช่อู่เรือครับ อู่ขึ้นเรือครับ เตรียมตัวลงแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปากคลองตลาดครับ เตรียมเร็วไปหน่อยครับรถไปอีกไกลอยู่นะ แต่เขาบอกไว้ไง ถ้า ลงแล้วครับลงแล้วครับ ปากคลองตลาดเกี่ยวกับดอกไม้นะครับดอกไม้ต่างๆพวกชุด งานตรงงานแต่งงานขันบงขันหมากชุดอะไรผลหมากรากไม้นะครับประมาณนี้ครับ ถ้ามาช่วงเช้าๆเนี่ยคนจะ พลุกพล่านนะขายดอกไม้หรือเป็นวัน นี่ครับ ปากคลองตลาด ก็ประมาณนี้ครับผลหมากรากไม้กล้วยกล้วยพวงมาลัยใบตวงใบตอง พวงมาลัยใบตองขายเกี่ยวกับนี่ไงครับท่าน พวก ทำพวกเก็บไหว้อะไรต่างๆ ตัวนี้ก็มีพวก นี่ครับรถเข็นพนักคนเข็นของส่ง เป็นบรรยากาศ แบบไทยๆสมัยก่อน ครับพี่น้อง ยางครับยางยางเดินครับ นะครับเขาเข็น ก็ อันนี้ใส่พวกผลไม้หรือใส่ผักใส่อะไรนะครับที่เขาเห็นเข็นไปเข็นมา รับจ้างนะครับ ปลาทูก็มีนะครับ อาหารตัวนี้เข้าไปจะเป็นตลาดเดี๋ยวงวกกลับก่อนครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ ผมมองให้ดูถ้าจะเข้าตลาด ก็เข้าด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูนิดหนึ่ง แล้วถ้าลูกไปท่าเรืออะไรก็ไม่รู้ มี ช่องบางช่องเขาถ่ายแล้วนะครับ ผมจะถ่ายด้านนอกนะครับ คลิปนี้เป็นการเดินนะครับมาถึงตรงนี้ครับ คลิปสั้นๆนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครจะเดิน เลี้ยวไปตรงนู้นก็เป็นตรงนู้นก็เป็นสน.พระราชวังนะครับ ขอบคุณครับผม